โอ้
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ผมก็หันหน้าหันหลังมองกันสองฝากฝั่งเผอิญว่ามีตู้บังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เดี๋ยวให้ดูขบวน
ต้องขออภัย่
แห อิฐหินปูนทรายนะครับครั้งที่สอง
ขบวนเราก็จะยาวหน่อยไม่ใช่ยาวหน่อยนะยาวมากเลยนะ
ที่วัด อำเภอบ้านกรวดครับ 8 สิงหา 63 ครับ
มีโอกาสเดินทางมา
มาดูขบวนครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างมหาเจดีย์บุรพาจารย์นะครับ
ว่าเยอะแค่ไหนโอ้ นี่มาจากไหนนี่ สุดจัดเลย
แต่วัดบ้านกรวด ดังนั้นก็
อันนี้ซีรีส์700ครับ
อนุโมทนากับทีมงานของ
ทีมงานป๋าเราครับเสียเบียร์
ช่างเกี่ยวลั่นทุ่ง
โอ้ได้ปูนมาเต็มรถเลยครับ
และพี่น้องทุกคนทุกท่าน่ทุกบ้านทุกเรือนทุกร้านทุกรวงที่อยู่สองฟากทางนะครับที่ได้ร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะมากจะน้อย
แม อันนี้ทีมงานชายใหญ่ เฮ้ยไอ้ไปไหน
อาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆปัจจัยเล็กๆน้อยๆร่วมสมทบด้วย
โอ้ชายใหญ่ขับเองครับขับเอง
อาจจะได้หินสักก้อนทรายสักกำร่วมกันทำร่วมกันสร้างมหาเจดีย์
มาสองคันเลยครับ มาสองคัน
อาจจะเป็น ที่เชิดหน้าชูตาของอำเภอบ้านกรวดเรานะครับมหาเจดีย์บูรพาจารย์
จอดตรงนี้เลยพี่ ให้ดูขบวน
พี่น้องร่วมสมทบนะครับ คนละเล็กคนละน้อยแต่แล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วแต่กำลัง
เยอะไหม รถเยอะไหม
ทรัพย์ของพี่น้อง ตรงนี้ตำเหล็ก
อันนี้ KP เจริญทรัพย์ครับ
ตรงนี้ตำเหล็ก
ลองควร
อ๋อ ตำหลอกนะก็ส้มตำตำถั่วตำคั่วตำอะไรกันมาเยอะแยะมาก
งานลองควรครับเสียเคนครับสวัสดีครับ นี่
บ้านกรวดเจ๊งเจ๊ก ตำบลเจ๊งได้ โอ้โห
รถติดเลยครับแบบนี้อู้ อินตานกันยางครับคันนี้ ป๊าด มาทุกงานครับมาตลอดครับอินตานการยาง ให้แต่มี งานบุญครับไม่เคยขาดครับ มาช่วยทุกปีฮะ โอ้แตก มันหนักดิ
อันนี้ครู
อันนี้ทีมงานมิตรเมืองเป๊ะโอเคพี่เจริญทรัพย์เหมือนกันเนี่ย นี่ รอเหลือเกินไอ้หนุ่มญี่ปุ่นนั่นน่ะ ไอ้หนุ่มญี่ปุ่น
ไป เรื่อยๆนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็คุณแม่บุญมีโบกไม้โบกมืออะไรเดี๋ยวนายก
มันกระทันหันเกินไปเนาะงานแต่ว่าก็มาร่วมเยอะมากเลยนะครับ
ร่วม ด้วย
ถือว่ามาเยอะมากเลย
ที่ผม
ท้องฟ้าก็ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ร้านการชนะรอบ หุ้นส่วนบริษัทรานีก็ หุ้นส่วน ได้ร่วมกัน
นี่ก็
เกี่ยว แล้วก็ เราก็ไม่ได้ไป
นี่ครับได้เห็นนะครับ สำหรับท่านใดที่ร่วมบริจาคเงินมา ในการซื้อหิน ซื้อปูนซื้อทรายนะครับนี่ครับเงินทุกบาททุกสตางค์ถึงเราไม่ได้มาแต่ว่าเราก็ยัง
แล้วฝั่งตอนนี้
ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญครั้งนี้นะครับ
มาจาก
ถวายเดชวัดบ้านกรวดหลวงปู่ผาด สร้าง องค์มหาเจดีย์ครับ มหาเจดีย์
200 ล้าน
ฮะ
200 ล้าน
200 ล้านเลยนะ ป้าด200 ล้านมันวะ
เอามาป่านนั้นแล้ว
โอ้ยสับไปเลย
ว่ารถแก๊สคว่ำหัวข่าวไม่กี่วันนี้ก็ ต้องใส่หลวงปู่พาดนี่แหละถึงไม่เป็นอะไรเลย
บ่ โอ้
คว่ำรถแก๊ส9 ตัน9 ตันคว่ำ
เออ อืม อ
10 ล้อื
ม
ฉะเชิงเทรา
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยใส่หลวงปู่พาดมา
อ๋อ
นี่รอดกู้ภัยที่ว่าอยู่สระแก้วนี่รอดอยู่3 รอบแล้วคือ1ไฟฟ้าช็อต
อ่า
ชั่วโมงครึ่ง
อ่า
3 วันฟื้น ใส่หลวงปู่พาดไปครับ
โอ
รุ่นแรก้
ครับ
กินหลวงพ่อคูณเลยครับนี่
ศิษย์หลวงพ่อคูณ
ครับ พอดีพ่อนามสกุลของไอ้ท่าพระโคนนะพี่
อ่า
ท่าพระโคนอ่ะนามสกุลท่าพระโคนเขาไปบวชกับหลวงปู่คูณหลวงปู่พาด
ครับ
นั่นแหละครับเขาเป็นลูกศิษย์แกบวชอยู่ประมาณ30
อืม
พรรษาครับ
อ่า
มีของสั่งงั้นเลย ถูกหวยประจำ
เอ๊ที่วัดนี่ได้ไปดูที่วัดยัง
ยังเลยครับยัง
บ่
ก็ไปพร้อมกันเลย
ที่วัดนี่มีแมคโครไหมเนาะนี่
ยังวะ ฝนก็จะมาแล้วเนี่ย
เพราะว่าทรายเยอะด้วย
ใช่ใช่ หินไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย
เห็นไม่เท่าไหร่ถ้าไม่มีแมคโคร standby นี่ เทไม่หมดแน่นอนครับ
ไปปล่อยไว้ก็ได้จะขับให้ก็ได้
ฮะ
ไปปล่อยนั่นก็ได้ไม่กลัวไม่กลัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนครับ
โคน้อยไม่ขับไม่เป็นหรอกขับโคใหญ่อย่างเดียว
เนาะ โอ้นี่ทรายเปียกๆมาเลยครับน้ำหยดมาเลย จราจรติดขัดนะครับช่วงนี้ คันนี้มาจากโอวินตาลกันยางครับ โอ้ โอ้ โอ้ยอสมตัวนี้ สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับทีมงานเสียคริสดินด่วนครับ
รับเลยแล้วตะบัว
รถอสมครับ
โอ้บารมีแม่
โอ้คันนี้มาแล้วชาติเจริญทรัพย์
โอ้วันแม่แล้วนะใกล้วันแม่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาทุกปีมาทุกปีป่าชาติป่าชาติ
โอเค
ไปด้วยไปด้วย
โอเคขึ้นเลย
นี่ไปกับกู้ภัยนี่แหละปลอดภัย สว่างจันยาครับ บุรีรัมย์ เพราะว่าอะไรนะ
ลุกลุกกัน
เดินทำไม เดินทำไมนะ เดี๋ยวเขา อ้าว โอ้
เปิดฟังบริการมาจากช่องกัน
ไอช่องไหนเนี่ย
ที่จะมาได้ไปเกิดวัน
ที่แรกอะหมอว่าผมตายแล้วพี่รู้พี่
ฮะ
ต้องการวัสดุ
หมอว่าผมตายแล้วที่หมอ
นี่
ก่อสร้างก็
เพชรบูรณ์อ่ะ
สีฟ้า
อ๋อ
วันที่3 ฟื้นเลย
เทหะจิต
บ่
จริง
สีฟ้าเทหะจิต
ไฟฟ้าช็อตอ่ะ
ไฟฟ้าช็อตนี่นะ
ครับ
อิฐหินปูนทราย อุปกรณ์ในการก่อสร้าง พี่น้องอยู่ฝั่งซ้ายขวาเนาะ
นี่ครับซุปเปอร์เกตของผมจะต่อทรงนี้นะ
ผมมองซ้ายก็ หายขวาซ้ายก็ขวา
สไตล์นี้โค้งแบบนี้เลย
ยกซ้าย
ไปเราแซงไปก่อนเลยครับ
พี่น้องที่อยู่ทางซ้ายทางขวานะครับจะร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างมหาเจดีย์บูรพาจารย์พี่น้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวทายกเดินมากันเรื่อยนะครับรับสายทานศรัทธารับบริจาคพี่น้อง
โอ้โอ้ เอายกล้อยกล้อโซ่เร็ว
เจ้าภาพอิฐหินปูนทรายนะวันนี้ก็
ยกล้อโซ่หน่อย
หลายคนหลายท่านหลายเจ้าก็บอกบุญพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันร่วมสมทบ
ยกล้อโซ่หน่อยยกล้อโซ่หน่อย โอ้ โอ้
พี่น้องใช้รถใช้ถนนใจเย็นๆกันแล้วกันนะครับใจเย็นเนาะ
สุดจัดสุดจัด
ใจเย็นๆไปกันเรื่อยๆเหลือหนึ่งช่องจราจรต้องขออภัยนะครับที่เราไม่สะดวกในการใช้รถใช้ถนนเนาะ ศรัทธาคณะพระอาจารย์ เดินทางมาร่วมพระป่าทรายหินถวาย ยังวัดบ้านกรวดนะครับร่วมสมทบสร้างมหาเจดีย์การน้ำ
นี่ครับเดี๋ยวเราจอดรอตรงนี้ครับ
เจ็บเกือบ 400บอก
ของฟรีตลอดงานเช่นเดียวกันนะครับ อนุโมทนากับร้านปราสาททองนะครับ
ถ้า50 โลคิดไปหลายเอานะ
ขอบคุณอนุโมทนาบุญเจ้าของรถทุกคนทุกคันนะครับ ให้ความสะดวกแล้วก็ ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังเนาะเหลือหนึ่งช่องจราจร
เอ๊ได้โคชกมาจากไหนมาคุยเนี่ยโคชกเนี่ย แน่นอนแท้
ขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
รถแห่นี้ช่างเอี่ยวเป็นคนแต่งข้างหน้าครับ
เรือนไม้รีสอร์ททำไมปิดอย่างนี้
นี่
เปิดเพลงเลยพี่
<laughs> ไปไหนเนาะเจ้าของ
เออ ทำไมไม่เปิดเพลงหน่อย
ไม่เปิดเพลงเลยอ่ะ
ฮะ
ร้านตรงนี้
เปิดเพลงแน่
อยู่กับ
โอ้ ย
เป็นหนึ่งการค้าใช่ไหม
เออ
เป็นหนึ่งการค้านี่ไปทำบุญบ่อยนะ
ไม่เปิดเพลงเปิดอะไรเลยตายตายตาย
ที่วัดบ้านกรวดเนี่ยเนาะ ฟังกันนี้ก็เหมือนกันไม่มีชื่อร้าน
มันต้องเปิดเพลงหน่อยเนาะ รถ แห่อย่างเงี้ยนั่นแหละ
<laughs> ไม่มีชื่อร้านแต่ก็เจอกันบ่อยนะเจอกันที่วัดบ่อย ร่วมทำบุญด้วยอนุโมทนาพี่น้องได้ยินกระแสเสียงนี้ก็
โอ้ เอา เอา
เตรียมตัวนะจ๊ะ
ทำไมหัวเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เตรียมตัวเดี๋ยวมีทายกทายิกาตามรถประชาสัมพันธ์มานะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาเราไม่ต้องข้ามนะอยู่ฝั่งใครฝั่งมันเนี่ยเนาะอยู่ฝั่งไหนก็อยู่ฝั่งนั้นเดี๋ยวมีทายกเดินบอกบุญพี่น้องนะ
เขาร่วมบริจาคครับ
เอาใคร
ครับ เดินบอกบุญพี่
นี่ครับ
บอก
น้อง
ผู้ใด
ญาติพี่จัด
ร้านเมืองไทยัเภสัช
อ๋อขอบคุณคร บ คร
จำหน่ายยาเนาะ
ับมาจากไหนครับ มาจากไหนครับ
วันก่อนมาซื้อยาที่นี่แหละ
แล้วของนี้แกก่อนของนี้
ไม่
ฮะ
ของนี้แกก่อน
ตาย
อ๋อนี่นะ
ผมมากดเอาเลยพี่
ดู
อ๋อเดี๋ยว ดี๋ยว
แว่นพัดยนต์ล้วนนะครับ
เลยมาทางนู้นไม่ทันเราทางนี้ก่อนก็ได้
ไป อ่ะ
สายตาเลยแว่น
นี่ร่วมทำบุญครับ
นี่ครับ
ได้ของน้ำ
100 บาท
ครับโอเคครับ
มาจากไหนครับ
คนบ้านกวดนี่แหละค่ะ
อ๋อคนบ้านกวดครับสาธุบุญด้วยนะครับผม
โอเคครับโอเคครับ
ส่วน
เอา
ยอดไทยของเรา
สวัสดีครับสวัสดี เอาลอตเตอรี่สองใบครับ
ได้ครับ
เฮ้ยกูบอกใหม่เมื่อกี้นะตาบอดแม่นบ่
ซับไปเลย
นะครับขายเด็กที่ อันนี้ก็เป็นหนุ่มการค้าตรงนี้ก็ไปร่วมทำบุญกับโครงการ
โอ้ยัง มันหนักหลัง
ยางมันใหญ่ดี
ไม่โกน
ล้อหลังมันเล็ก โอ้ยตาเนี่ย
เตรียมเนื้อเตรียมตัว จะเป็น
สุดจัดเลยครับ เอ้ย
อันนี้ดูทางไม่หนักเลยนะ
นะครับ
เขาขับรถผ่านมาเฉยเขาเห็นเขาก็ร่วมทำบุญนะครับ100 บาทเดี๋ยวเงินตัวนี้เราจะเอาไปบริจาคทางวัดเลยนะครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
เออบ้านเลยนู้นสว่างกันเลยเด้อ